อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาชาวราศีกรกฎประจำเดือนเมษายน 2564 กันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ วันนี้ใครเพิ่งมาดูแม่หมอครั้งแรก ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ให้ขึ้นเป็นคำว่าทั้งหมดนะคะ เราจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆในช่องแม่หมอนะคะ หรือว่าใครที่เป็นคนที่มีเวลาน้อยชอบดูอะไรแบบสั้นๆกระชับนะคะ ก็สามารถไปติดตามแม่หมอได้ที่ช่อง TikTok นะคะ ชื่อช่องแม่หมอกุลปาลีเช่นเดียวกันนะ หรือถ้าใครอยากดูฟรีนะคะ แบบสดๆกับแม่หมอเลย แบบไม่อยากเสียเงินนะ ก็ไปดูกันได้นะคะ แม่หมอก็การกุศลด้วยทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์ 1 ทุ่มเป็นต้นไป แฟนเพจแม่หมอกุลปาลีนะคะ หรือถ้าอยากดูแบบส่วนตัวก็ทักไลน์แอดแม่หมอที่ขึ้นด้านล่างเลยนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เดือนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ไพ่เหรียญนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ 5 ใบด้วยกันจาก 12 ใบนะคะ รอบนี้แม่หมอจับไพ่เป็นแบบจักรราศีนะคะ 5 ใบจาก 12 ใบถือว่าเยอะนะ แสดงว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างทำกำไรได้ดีสำหรับตัวคุณนะคะ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งตัวตนนะคะ ในตำแหน่งลูก หรือว่าในตำแหน่งสุภะ หรือว่าตำแหน่งปัตตนินะคะ คุณก็จะมี การเงินมาจากคนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวาร การเงินมาจากที่รักครอบครัวของเรา หรือการเงินมาจากลูกค้าใหม่นะคะ จากทางการทำงานของเราก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่มีฝีมือฝีไม้ลายมือในการค้าขายในการทำธุรกิจ หรือบางคนโดยเฉพาะคนที่ทำเกี่ยวกับออกแบบบ้านสถาปนิกนะคะ หรือคนที่มีความคิดที่เป็นงานที่แบบ create งานสร้างสรรค์งานส่วนตัว งานที่ไม่สามารถให้ใครทำแทนได้ต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะ อาชีพหมออย่างเงี้ย หรือว่าอาชีพที่ใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะทางเฉพาะตัว อันนี้ดีมากนะคะ ทำกำไรมากในเดือนนี้นะจ๊ะ ส่วนตำแหน่งการเงินเองจริงๆกลับเป็นไพ่เน่า เป็นไพ่5เหรียญนะ แสดงว่าแม้คุณจะทำกำไรได้มาก หาเงินได้มาก แต่เดือนนี้ค่ะ พึงระวังเลย มีค่าใช้จ่ายเข้ามาแบบฉุกเฉินฉับพลันไม่คาดคิด อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านซ่อมแซมที่อยู่อาศัยก็ได้ หรืออาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาค่ารักษาพยาบาล หรือเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณไม่ได้สร้างขึ้นมา แต่มีคนมาหยิบยืม มีคนที่ต้องการให้คุณไปแสดงความรับผิดชอบคุณต้องเข้าไปช่วยเหลือในจุดนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังการเงินมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินฉุกเฉินฉับพลันนะคะในกรณีนี้เนี่ยเราอาจจะแก้เคล็ดได้โดยการที่ไปทำบุญบริจาคน้ำไฟก็ได้ปล่อยนกปล่อยปลาก็ได้แก้เคล็ดนะคะนอกจากเราจะเสียเงินแก้เคล็ดแล้วเรายังได้บุญคืนกลับมาด้วยแต่ถ้าเราไม่ไปทำบุญเดือนเนี้ยก็อย่างที่บอกแม่หมอบอกเลยว่าให้พึงระวังมีเรื่องที่จะเสียเงินฉับพลันนะคะแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วก็มีจำนวนด้วยเพราะอย่างที่บอกว่าหาได้มากเราก็มีเกณฑ์ที่จะใช้มากเหมือนกันนะคะชาวราศีกรกฎนะต่อมาในตำแหน่งหน้าที่การงานไพ่สวยเลยนะคะไพ่สวยมากนะคะ The Sun ขึ้นแล้วนะคะ The Sun ขึ้นเลย แสดงว่าเดือนนี้ค่ะคนที่กำลังหางานอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็น งานออนไลน์ก็ดีนะคะงานที่โดยเฉพาะเกี่ยวกับเด็กเกษตรกรรมนะคะงานเกี่ยวกับงานให้แสงสว่างงานธุรกิจงานแฟรนไชส์งานปศุสัตว์ต่างๆเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีมากนะคะหรือใครที่ตกงานอยู่อยากจะหางานใหม่อยากจะได้งานใหม่เดือนนี้โอเคเลยนะคะโอกาสทองมาถึงแล้วต้องใช้คำว่าโอกาสทองด้วยนะเพราะมันขึ้น The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ welcome คุณเลยฮัลโหลโกเก๋มาอ้าแขนรอขนาดนี้ไปเลยนะคะสมัครงานที่ไหนไว้อยากจะทำธุรกิจอะไรสามารถทำได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสามารถโดดเด่นเฉพาะตัวจะทำอะไรก็คือมีลายเส้นของตัวเองมี signature ของตัวเองนะคะเดือนนี้ มันจะปังด้วยความสามารถเฉพาะตัวด้วยการที่สร้างตัวตนของคุณนะคะรวมไปถึงในตำแหน่งสุภะเองบางทีไพ่ก็บอกว่า ถ้าเราลงมือทำลงมือลุยเลยเนี่ยนะคะโอกาสเนี่ยมันก็ไม่ต้องโอกาสที่แบบมันจะงอกเงยเนี่ยมันมาแล้วนะคะก็สามารถเตรียมรับโอกาสดี อันนั้นที่จะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ด้วยนะคะ ส่วนตำแหน่งความรักนะคะคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะเจอเจ้าบุญทุ่มนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนรวยๆเข้ามาวิบวับกันเลยทีเดียวนะอย่างที่บอกว่าที่หยิบมานี่เป็นไพ่เหรียญในตำแหน่งหลักทั้งหมดนะคะมีเกณฑ์ที่จะเจอคนรวยๆคนดีๆเข้ามานะคะหรือบางคนนะคะที่โสดก็มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินซื้อกินนู่นนี่นั่นนะคะใช้เงินด้วยนะคะถ้าไม่ได้รับมาเป็นเงินเราก็มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินเปย์เข้าไปนะคะหรือคนที่มีแฟนแล้วนะคะเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะซื้อเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องนะคะอาจจะเก็บเงินร่วมหุ้นกันกับแฟนมีโปรเจกต์ที่จะวางแผนร่วมกันบางคนซื้อบ้านได้ซื้อรถได้นะคะในเดือนนี้วางแผนเกี่ยวกับการเงินค่อนข้างที่จะดีมากนะคะแต่อย่าลืมว่าต้องแบ่งส่วนหนึ่งไว้ฉุกเฉินด้วยนะคะก็ถือว่าใช้ได้แต่ต่อไปนะคะ ในตำแหน่งอริมันเป็นไพ่3ดาบนะคะในตำแหน่งอริเป็นไพ่3ดาบก็บอกว่าบางทีจะต้องระวังอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะหุ้นส่วนได้หรือบางทีมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆปัญหาคาใจที่ยังเคลียร์กันไม่จบเดือนนี้นิ่งได้ก็นิ่งเดือนนี้อย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะส่วนตำแหน่งสุขภาพนะคะไพ่8ดาบมาเลยระวังปัญหาเกี่ยวกับสายตานะปัญหาการยืนนานๆปวดเมื่อยเนื้อตัวอึดอัดทั้งสายตาทั้งศีรษะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเจ็บปวดปวดเมื่อยปวดหัวปวดตา ต้องไปตัดแว่นนะคะไปดูแลเกี่ยวกับสุขภาพสายตาได้หรือวิธีแก้เคล็ดง่ายๆอาจจะไปทำบุญเกี่ยวกับสายตาอย่างเช่นว่าทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะเพิ่มการมองเห็นที่ดีหรือเติมน้ำมันตะเกียงอันนี้ก็จะช่วยได้ในระยะนี้นะคะส่วนเรื่องโชคลาภนะคะฮาโลแฟนนะคะ โชคลาภนะคะบางกรณีก็บอกว่ามันนิ่งอยู่นะคะก็ไพ่พระขึ้นนะคะโชคลาภก็ถือว่าไม่ได้มีเข้ามาแบบวิบวับขนาดนั้นหรือเป็นไปได้อีกกรณีหนึ่งกรณีที่2นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า อันนี้แม่หมอโดยองค์รวมดูภาพรวมว่าแต่ละไม่ใช่แต่ละคนนะเป็นภาพรวมที่แม่หมอเป็นตัวแทนจับไพ่บางคนอาจจะเชื่อว่ามีโชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะพระต่างๆนะพระคุณเจ้าเลขขันน้ำมนต์นะคะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือเชื่อถือศรัทธาตอนนี้ก็มีอะไรหนังขุนแผนต่างๆนะคะหรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบ ที่ค่อนข้างที่จะมีบารมีแผ่ไพศาลนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ลองดูแล้วกันเพราะอยู่ใกล้กับตำแหน่งเดอะซันด้วยแต่ตำแหน่งวินาศนะคะเตือนอีกนิดนึงย้ำเตือนระวังความใจร้อนด้วยนะระวังความใจร้อนหรือระวังเด็กนะคะที่จะมาสร้างความเดือดร้อนให้เราเด็กเป็นอริกับตัวเราระวังเด็กเข้ามาปลินเกี่ยวหรือบริวารที่อายุน้อยกว่าอาจจะนำพาปัญหาความทุกข์ใจมาให้นะจ๊ะโอเคนะคะก็ฝากกันไว้เท่านี้นะกับชาวราศีกรกฎนะคะถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอกุลปาลีนะคะจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราค่ะฝากไว้ด้วยนะคนที่ดูดวงคือคนที่รอบคอบเพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนนะคะวันนี้ลาไปแล้วนะสีเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ